สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม LINE Rangers ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะไปตี guild raid ใหม่กันหน่อย ใกล้ถึงโค้งสุดท้ายแล้วแหละเหลือ6วันนะ เข้ามาณตอนนี้นะครับเลเวลทอนะ เป็น event raid นะครับอยู่ที่เลเวล72ทอ72นะครับ เลือดค่อนข้างเยอะแล้วเหนียวเอามากๆเลยนะ ตีเข้าน้อยมากๆอ่ะเดี๋ยวมาดูทีมของผมหน่อยดีกว่า ทีมที่ผมใช้ตีก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เกียร์ก็มีไม่ค่อยเยอะหรอกมีเกียร์เท่าไหร่ก็ยัดลงไปนะ แบ่งๆกันใช้นะ เดี๋ยวมาดูตัวดูเกียร์กันเลยแล้วกัน ไล่ไปทีละตัวเลยนะครับเยลลี่ โยมิ บาวซูเปอร์แบ็คครับหรือว่าชุดดำนั่นเอง รีไว โจคอนดอร์ หน้าไม้ครับ ไทกะ บิล ลูเดียส จระเข้ครับ อินุยะชะ โคนี่มัธยมปลายหรือว่าโคนี่นักเรียนนั่นเอง อุลตร้าแมนทาโร่ครับผม ดุริยางฮะ เอลซ่า ลิว เบล <laughs> คิงครับ อันนี้สล็อตนะนักพนันมือโปร และตัวสุดท้ายครับ อาม่า ตัวเกียร์ก็ประมาณนี้แหละมาลองดูนะว่าจะตีเข้าแรงมากน้อยเพียงใดนะ โจมตีเลย ได้ข่าวว่าเหนียวเดี๋ยวเจอกันหน่อย <laughs> ดาบแรกมันตีได้3ดาบนะ ตีได้3ดาบนะครับ อีเวนต์ raid อีเวนต์ raid ด่านเนี่ยดีนะผมชอบมาก auto คูณ2มาเลย กด auto คูณ2ไว้1นาที คูณ2เข้าไปเหลือ30วิใช่ไหม30วิแป๊บเดียวก็จบแล้ว เอาเวลาไปทำ stage อื่นบ้างเอาไปเล่นอย่างอื่นบ้างอะไรอย่างงี้ เอา แป๊บแป๊บหายทีมเราเนี่ยหายหมดเลย ไอ้บอส raid นี่มันตีแรงนะ เจ้าทอเนี่ย โอ้โหดู skill โอ้โหดาบเอ้ยไม่ใช่ดาบขวค้อน โคตรโหดอ่ะ ตีเข้า 0.8 0.8 นะครับเพื่อนๆตีไป400ล้านโอ้โห400ล้านคือ 0.8 นะครับอยู่ที่เลเวล72นะทอ ดาบแรกผ่านไปเข้า 0.8 ดูดาบที่2กัน จะเป็นยังไง โคตรอึด เหนียวจัดๆเลยฮะ มา auto คูณ2ต่อนะ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับผม เลือดทอตอนนี้52เอ้ย 52% นะ 52% โอ้โหโอ้โหโอ้โหทอโอ้ทุบเร็วไปเปล่าทุบเร็วไป51 เปอร์แล้วครับ ลงมา1 เปอร์แล้ว เราก็ปล่อยตัวออกไปหมดแล้วด้วยนะฮะ อินุยาชะมันไปเล่นอะไรตรงนั้นวะน่ะ ทอมเดินมาทำไมวะเนี่ย เอาหน่อยเอาหน่อยเดินกลับไปให้เราหวดหน่อย อ้าวหมดเวลาครับผม 1% แรงกว่าเมื่อกี้นิดนึง ตีเข้า 1% ครับ ก็520 ล้านนะ damage ที่ทำไปนะ และดาบสุดท้ายตีได้3ดาบนี่คือดาบสุดท้ายนะ ไปเลยวัยรุ่น go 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 มา auto คูณ2ไป เกมจะได้จบเร็วๆครับผม แทงแทงแทง ร่วมกันสับดาบอินุยาชะ 50 เปอร์แล้วครับลงมา 1% แล้วล่ะตอนเนี้ย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย อย่าเดินไปข้างหลังเร็วสิทอ เดินกลับมาเดินกลับมา อินุยาชะผมอึดเว้ย มันเป็นธาตุน้ำด้วยมั้งทอนเป็นธาตุไฟนะมันจะเลยยืนอึดทนทานนิดนึงนะ สำหรับอินุยาชะนะกระจระเข้อะไรเงี้ย ถึกดี ตีเข้ากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย 1.2 โอ้โห 1.2% นะครับ damage ที่ทำไป630 ล้าน อึดมากเลเวล72นะเจ้าทอ โหดจัดเลยครับ โอ้โหดู damage ที่ผมทำไปในกิลนะ ผมอยู่ลำดับที่26นะครับ โอ้ดูเพื่อนๆที่อยู่ลำดับต้นๆนะ โอ้ยตีกันแรงมากเลยนะ สุดยอดสุดยอดครับผม แจ๋ว ตอนนี้ลำดับทั้งหมดเลยนะในทั้งเซิร์ฟเลยนะครับ อยู่ลำดับที่54เนี่ย ถ้าชนะได้กบดำ1ตัวนะ เป็นรางวัลนะฮะ นี่ครับ ยอด ได้เท่าไหร่ก็เอานะตรงเนี้ยของฟรีของฟรีอย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันนะครับสำหรับ อีเวนต์ raid ใหม่นะ ถ้าหมดเดือนนี้ไปไม่มีแล้วนะฮะ ต้องรอเดือนหน้าว่าจะเป็นในรูปแบบไหนต่อไปนั่นเอง เดือนนี้ก็อย่าลืมมาตีกันแล้วกันเหลือ6วันครับเหลือ6วัน เมื่อกี้ตี raid ใหม่ตอนนี้ไปตี raid เก่ากันบ้าง ตี raid เก่าหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ นี่เข้ามา raid เก่านี่ผมก็จะใช้ทีม PVP เลยหวดเลยครับเพราะว่าเกียร์แรงดี skill ก็แรงนะ ตีปิโก้ด้วยปิโก้ เลือดใกล้จะหมดแล้วจะได้ปิดได้หรือเปล่าเนี่ย วันหนึ่งก็ตีได้3ดาบนะมาดูดาบข้างนอกก่อนก็ได้3ดาบ3ดาบยังไม่วันนี้ยังไม่ได้ตีนะครับ มาบวกเลย 28% จะดับไหมเนี่ย ผมก็เอาทีมหลักใน PVP มาหวดเลยนะครับ เกียร์แรงดี นี่ฮะ10ตัวบนหน้าจอแหละ จัดไว้ auto คูณ2เหมือนกันนะครับสลับ AB ไป โอ้มันเหนียวอยู่นะก็เหนียวอยู่นะ เอาหน่อยเอาหน่อย โอ้เหนียวมากครับ เหนียวจัด ไอ้ทอก็เหนียวนะ ไอ้ตัวนี้ก็เหนียวเหมือนกันครับปิโก้ก็เหนียวเหมือนกันตีเข้าไป 5.4% อ๋อตีไป 1,600 ล้านนะครับ damage ที่ทำไป 1,600 ล้าน ดาบแรกไป 5% แล้วไปกันต่อหัวแต่ปิโก้อย่างเดียวเลยแล้วกันนะ จะดับไหมเนี่ยอีก2ดาบจะดับไหมเนี่ย สลับ AB ไปว่าปิโก้ 22% เนี่ยผมจะเอาลงได้ไหมเนี่ย ไปต่อไปต่อนะฮะ สลับ AB ไปดิสลับ AB ไป โอ้เหนียวจัดเลยฮะเหนียวเหนียวมากเหนียวมาก เวลาใกล้หมดแล้วด้วย โอ้ย เอาไม่ลงครับ แข็งจัดแข็งจัด 5.9% ครับผม ตีไป 1,700 ล้านนะ damage เอาอีกวะบวกเข้าไปอีกครับผม ช่วยเพื่อนๆจะได้ปิดให้มันเร็วๆนะ ให้ damage ทำ damage ให้ได้เยอะที่สุดให้เปอร์เซ็นต์เลือดเหลือน้อยที่สุดอ่ะ แล้วเดี๋ยวให้เพื่อนๆมาปิด สลับ AB ไปนะฮะ ตอนนี้เลือดเหลือ 15% ครับ ตีลงตีเลทนะ ลุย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  เฮ้ยใกล้หมดเวลาแล้วใกล้หมดเวลาแล้วเอาหน่อยเอาหน่อย สลับ AB ไปนะครับเรา11 เปอร์ครับตอนนี้ โอ้โห หมดเวลา 5.3% นะครับทำ damage ไป 1,500 ล้าน ได้อยู่ได้อยู่ พอดาบหมด ดาบหมดแล้ว ฮะ มาดู damage ในกิลกันนะฮะ โอ้ยต้นของกิลนะ ทำ damage ไปเยอะอยู่นะ ของผมก็ อยู่ลำดับที่16ของกิลนะฮะ ประมาณนี้แล้วกัน สุดยอดสุดยอดแต่ละคน แจ๋วแจ๋วฮะ มีใครบ้างเนี่ย โอ้ยตีกันเมามันมากเลยนะ เลจบแล้ว ยังมีอีกครับ ยังมี war ตี guild war กันวันนี้ เอาให้หมดเอาให้หมด เดี๋ยวขอส่องตรงนี้ก่อน ได้รับรางวัลโอเคได้รับหมดทุกช่องแล้วนะ ถ้ารวมมือกันก็จะสิ้นสุดภารกิจเร็วนะได้ครบหมดแล้วครับเพชรกิวตรงนี้ อ่ะไปตี war กันดีกว่ากิววอครับผม มาแล้วมาแล้ว ดูป้อมเราดิโดนหวดไปยัง ป้อมเรายังอยู่ดีนะยังอยู่ครบนะฮะยังไม่แตก สักดาบเลย แล้วก็ฝั่งนี้ เดี๋ยวผมจะต้องปิดป้อมนี้ครับ เพราะว่าป้อมนี้มันต้องการ10ดาบไง10ดาบ10ดาบ ป้อมที่2นี้นะโอเค มีตัวบินอยู่อ่ะไปสอย1 2 3 4ตีครับผม guild raid เนี่ยเอ๊ะ ไม่ใช่ดิอันนี้เขาเรียก guild war ครับ guild war เนี่ยตีได้2ดาบเองนะ ช่วยกันตีนะครับ ทะลุทะลวงไปให้ ได้ไวที่สุดอะไรอย่างนี้ แล้วเราจะสู้ได้ไหมเนี่ยทีมเนี่ย สู้เขานะเราวัยรุ่น ไอตัวบินเราล่วงแล้วครับตัวบินเราหายไปแล้ว เดี๋ยวผมจะกัก หมากรุกไว้ตัวหนึ่งนะ เก็บไว้ก่อนรอตัวบินเขามาหน้าป้อมเราก่อนนะ โอ้กดแสงเลย เวลาแบบว่า เขาพายุพัดเรามาเรากดแสงแก้เลยครับมันจะได้ล้างสถานะต่างๆแบบว่าไม่ต้องติดสตันนานอ่ะ จะได้เดินออกมาได้เลยนะ กันไว้กันไว้นี่ เราตะกดหมากลุกออกมาแล้วนะตอนนี้ แล้วตอนนี้ผมจะพัดเขาคืนครับ แล้วก็เถาวัลย์เลย ทีนี้เราจะไปออกันหน้าป้อมแล้วครับหวดได้เลยตอนนี้ เอาละลุมสกรรมยำหน้าป้อมครับผม เลือดป้อมเขาเริ่มลดแล้ว ชนะแน่นอนรอบนี้ ตัวบินเขาคงล่วงแล้วครับผมแจ๋วหมดเวลา โอเค เหล็กดามหนึ่งเหล็กดามหนึ่ง เราจะต้องทะลวงเปิดก่อน เรียกป้อมมูลใช่ไหม ข้างนอกนี่คือป้อมมูล ตีไอ้นี่แหละป้อมสองเนี่ย กันอยู่10 ดาบเนี่ย แล้วป้อมโคนี่ถึงจะเปิดนะ รอก่อนเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเปิดช่องให้ ไปอีกครั้งหนึ่งครับ กด เอาแบบ เอาท่งไอเทมไปสักนิดนึง มา โชะเชะโชะเชะกดล้างสถานะครับผม เดี๋ยวก่อนเขาพายุพัดเถาวัลย์เราแล้วนะเอ้ยไม่ใช่พายุพัดดิสไลด์เลื่อนสไลด์ใช่ไหมเรียกสไลด์ เดี๋ยวรอเราสไลด์กลับบ้างเดี๋ยวก่อน สไลด์ได้ไหม เดี๋ยวก่อนอีกนิดนึงครับรอปล่อยตัวออกมาเยอะๆก่อนแล้วกัน เฮ้ยได้เวลาแล้วเอาละครับผมจะสไลด์กลับแล้ว สไลด์ เถาวัลย์ แล้วก็ธนูไฟลงครับมา เอาละตีป้อมวัยรุ่นลุมสกรรมยำหน้าป้อม จะชนะปะเนี่ยเรา <laughs> รอบนี้จะชนะหรือเปล่า ไอ้ผมกักตัวกันบินไว้อยู่นะ รอตัวบินเขาบินมาก่อน แล้วผมค่อยปล่อยออกไปนะ เอ้ยแต่ทีมผมเริ่มตีป้อมไปไกลแล้วครับตัวบินเขามาแล้วตัวบินเขามาแล้วปล่อยออกมา2ตัวนั่นแหละผลักออกไปครับ เอาละสอยให้ล่วงคู่หูดูโอผีจีนกับหมากรุกนะ เอาสิสอยล่วงวัยรุ่น ข้างหน้าตีป้อมไป เหลือกบบินเอาให้ลงเอาให้ลงลงหมดแล้วครับตีป้อมตีป้อมโอ้โหเกือบดับครับป้อมเขาเกือบดับนะ ชนะชนะรอบนี้ แจ๋ว โอเค ตี guild raid guild war นี่ก็ดีนะได้เกียร์อุปกรณ์เกียร์มานะ สำหรับผู้เล่นใหม่นะ อย่าลืมมาเข้า raid เข้า war กันบ่อยๆนะครับ เกียร์ฟงเกียร์ฟรีนี่เอาไปใช้ก่อนนะ เราค่อยสะสม ruby เปิดเกียร์ คริสต์มาสหรือเกียร์ limited ในอนาคตถัดๆไปนะ แต่ช่วงแรกสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยเกียร์ฟรีสำคัญมากๆเหลืออีก2ดาบนะครับรอให้เพื่อนๆมาปิดเพิ่มนะ แล้วเดี๋ยวป้อมในค่อยเปิดค่อยไปลุมสกรรมย้ำข้างในกันต่อ โอเค ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย